สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีณเมืองนนท์ด่างสวยๆนะคะ มาแบ่งกันนะคะ นี่เลยนะคะต้นนี้เป็นต้นแม่นะ แต่ว่า ต้นนี้พอมีหน่อแล้วก็จะซุดแบบนี้นะคะ ไม้ ก็จะทรงไม่สวย แต่ว่าเรื่องความด่างนี่คือสวยมากนะคะ ต้นนี้ให้หน่อเยอะแล้วนะคะ นี่นะ จะเป็นลายเดียวกันนะคะ นี่นะคะ หน้าเมืองนนท์หน้านี้นะ ด่างสวยๆเลยนะคะ เรามีมาแบ่งกันที่ กระถางละ180 บาทนะคะ นี่เลย มีแบ่งกันทั้งหมด6กระถางนะ อยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ หน้าสวยทุกต้นเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมาก
เราไปคัดเอาต้นที่สวยต้นหนึ่งแล้ว5 นิ้ว
นี่นะคะ
กี่ใบแล้วเนี่ย
สวยทุกต้นเลยนะคะ มีแบ่งกันทั้งหมด6กระถางอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ นี่นะเลี้ยงเมื่อโตขึ้นมาเนี่ย รับประกันได้เลยว่า สวยไม่แพ้ต้นนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราแพ็คส่งให้อย่างดีเลยนะคะ เป็นไม้กระถาง4นิ้วนะเมืองนนท์หน้านี้นะ จะ เรียกได้ว่าเป็นหน้าที่ มีหลายสีนะคะ มีทั้งสีเขียวสีแดงแล้วก็มีความด่างชมพูนะคะ ชมพูหวานๆเลยจ้า นี่นะคะ มีแค่6กระถางนี้เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ต้อง รีบโทรมานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ วันนี้เราอยู่ที่สวนอยุธยา อันนี้ไม่ใช่ไม้ที่สวนนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะ เอาไปไว้ส่งให้ลูกค้านะคะ เป็นสวนของพี่ ที่อยู่อยุธยานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตู้ไม้ ที่อยุธยา สวนนี้มีแต่ไม้สวยๆเลยนะคะ นี่นะ มีลูกไม้สวยๆเยอะมากเลยนะคะ ไม้มีชื่อก็เยอะ ลูกไม้ก็เยอะนะคะ ใครชอบ เดี๋ยวจะ ใส่เบอร์ของสวนพี่เขาไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อจะโทรสอบถาม ลูกไม้หรือว่าบอนสีต้นไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวจะใส่เบอร์ไว้ให้นะคะ มีทุกประเภทเลย บอนกาบ ใบกลมหรือว่าใบไผ่นะคะ ลูกไม้เยอะมากแล้วก็สวยมากเลยนะคะ นี่ ด่างนะคะ นี่ด่างสวยๆเลยนะ อันนี้เป็นลูกไม้ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ จริงๆมีเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้เราเป็นคลิปขายนะเมืองนนท์นะคะ ก็สามารถโทรมาเลือกซื้อได้นะคะ ใครโทรมาก่อนก็เลือกสวยๆให้ก่อน หรือไม่ก็ถ้าอยากเลือกเองก็สามารถแอดไลน์มาเลือกต้นได้นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ กดติดตามช่องบ้านสวน ศศิภาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ กดติดตามไว้ด้วยจ้า อีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปยาวๆหน่อยนะคะ จะพาชมสวนที่อยุธยาค่ะ สวัสดีค่ะ